โลกในยุคปัจจุบันรวมถึงอนาคต วิทยาศาสตร์ถือเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ตลอดจนมีความจำเป็นต่อการพัฒนาในด้านต่างๆของมนุษย์ และปัจจุบันยังมีความต้องการบุคลากรในสายวิทยาศาสตร์อีกจำนวนมาก แต่ขณะเดียวกันก็พบว่าจำนวนเด็กที่สนใจเรียนวิทยาศาสตร์มีจำนวนน้อยลง โดยเฉพาะเด็กนักเรียนในโรงเรียนขนาดกลางและขนาดเล็กในจังหวัดกำแพงเพชร ที่นอกจากความสนใจของเด็กนักเรียนลดลง หรือมีทัศนคติในแง่ลบต่อการเรียนวิทยาศาสตร์แล้ว อีกปัญหาหนึ่งที่ต้องประสบคือ ปัญหาขาดบุคลากรครูสาขาวิทยาศาสตร์ รวมถึงห้องเรียนและอุปกรณ์การเรียนวิทยาศาสตร์ก็มีไม่เพียงพอ ขณะเดียวกันผลสำรวจของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรพบว่าจำนวนเด็กที่สนใจจะเข้าเรียนต่อคณะวิทยาศาสตร์นั้นลดน้อยลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
สิ่งที่มันเห็นได้ชัดค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆสักหลายปีมาแล้วนะคะคือเด็กวิทยาศาสตร์ค่ะ หลังๆเนี่ยเด็กวิทยาศาสตร์ต่อให้เก่งขนาดไหนจบแขนงวิทย์ก็ไม่เรียนวิทยาศาสตร์คำตอบส่วนหนึ่งเราก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะทำไมเด็กบอกมันยากกลัวเรียนไม่สำเร็จอะไรอย่างนั้นเราก็เลยคิดว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนักวิทยาศาสตร์นี่จริงๆคือเป็นลักษณะของผู้ผลิตเพราะนั้นประเทศใดที่ขาดจำนวนผู้ผลิตมันขาดนักคิด
ปัญหาของการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนบ้านทรงธรรมนะครับ เด็กจะสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมีน้อย เนื่องจากทัศนคติทางพ่อแม่ผู้ปกครอง ซึ่งวุฒิการศึกษาอย่างมากก็แค่ป สี่ ยังไม่ค่อยรู้จักคำว่าวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นัก เด็กเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยรู้จักอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ หรือว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เด็กจะให้เหตุผลไม่เป็น การคิดของเด็กเนี่ยจะไม่เป็นระบบ ตอนนั้นเนี่ยสื่ออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ของเราก็ไม่มี ห้องปฏิบัติการก็ยังไม่มีก็ส่วนมากเขาจะสอนตามหนังสือเรียน และทำแผนการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับหนังสือเรียนเท่านั้นเอง
คือเราจะรับเด็กมาเนี่ยช่วงม.ปลายเนี่ยประมาณ แปดสิบ คนม.ต้นเนี่ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ซึ่งพอขึ้นระดับม.ปลายเนี่ยให้เด็กเขาเรียนสายสายวิทย์เนี่ย นะครับจาก แปดสิบ คนเนี่ยเขาจะเรียนแค่ ยี่สิบ คน แล้วเวลาจบจริงๆเนี่ยก็จะไปต่อสายวิทย์เนี่ยน้อยมากเลยครับเพราะว่าเรียนสายวิทย์นี่ยากแล้วก็ค่อนข้างจะลำบากอะไรเงี้ยเด็กก็จะเลิกเรียนที่ง่ายๆ คราวนี้มันก็เกิดปัญหาสำหรับโรงเรียนนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะตัวครูหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่พื้นฐานของเด็กเอง พอสอนตามหนังสือแล้วก็ให้เด็กทำบทปฏิบัติการแลบทั้งหลายเนี่ยไปตามปกติตามเนื้อหาเนี่ยครับยิ่งเราสอนมากเท่าไหร่ก็เหมือนบังคับให้เขาเรียนนะครับ ปรากฏว่าสอบมาเนี่ยเด็กก็จะเริ่มสอบไม่ได้ อาจจะเป็นผลพวงว่าเขาไม่เข้าใจในเนื้อหา อันที่สองอาจจะเป็นเพราะว่าเรายัดเยียดเนื้อหาให้เขามากเกิน หรือว่าเด็กไม่ได้ทบทวนอย่างเงี้ยครับมันไม่ตรงกับความต้องการของเขาครับ
ลองดูนะครับว่า มัน เกี่ยวพันกันอย่างไรนะครับนะมีกลไกการทำงานมันเป็นอย่างไร ถ้าดึงข้างนี้แล้วเชือกข้างล่างจะเป็นอย่างไรนะครับนะก่อนอื่นนักเรียนจะต้องตั้งสมมติฐานนะครับตั้งปัญหาตรงนี้ก่อนปัญหาว่าเอ๊ะทำไมเราดึงเชือกเส้นบนทำไมมีผลต่อเชือก
ด้วยความตระหนักถึงปัญหาทั้งในแง่ของความขาดแคลนบุคลากรและอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ รวมทั้งทัศนคติของเด็กนักเรียนต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ทำให้ครูจากหลายๆโรงเรียนพยายามหาวิธีแก้ปัญหาดังกล่าวร่วมกัน กระทั่งได้เข้ามาร่วมในโครงการวิจัยและพัฒนาเครือข่ายเชิงพื้นที่เพื่อหนุนเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ หรือ Local Learning Enrichment Network ซึ่งเรียกชื่อย่อว่า LLEN ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย โครงการนี้เป็นการจัดกิจกรรมประสานความร่วมมือระหว่างครูในพื้นที่ มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ โดยให้ครูได้เรียนรู้โดยการทดลองปฏิบัติ รวมทั้งมีการจัดการองค์ความรู้โดยการสร้างเครือข่ายระหว่างครูเพื่อช่วยเหลือ และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในเรื่องต่างๆ อาทิ นำสิ่งรอบตัวหรือแนวคิดที่ได้จากการแลกเปลี่ยน และทำกิจกรรมร่วมกัน มาคิดต่อยอดหรือปรับประยุกต์ ในการออกแบบสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับบริบท และปัญหาของแต่ละโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยครูให้เกิดความคิดในการปรับและพัฒนาเทคนิคการสอนวิธีใหม่ๆแล้ว ยังช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนสื่อการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ไปได้ระดับหนึ่งอีกด้วย
การดำเนินการนั้น เราเราใช้หลักหลักการ สำคัญ อยู่สองหลักการก็คือหลักการเรียนรู้ โดยผ่านการปฏิบัตินะคะ เพราะฉะนั้นหลักการนี้ใช้สำหรับการเรียนรู้ของครูที่จะเรียนรู้ในการพัฒนาการเรียนการสอน แล้วครูก็ใช้หลักการเรียนรู้นี้กับนักเรียนในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นี่หลักการที่หนึ่งหลักการที่สอง ก็คือการจัดการความรู้ เราจะใช้เพื่อให้ครูนั้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีปฏิสัมพันธ์กัน แล้วก็มีความเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งขึ้น โดยใช้เครื่องมือของการจัดการความรู้ ในขณะเดียวกัน การจัดการความรู้ก็เป็นเครื่องมือในการช่วยหนุนเสริมการเรียนรู้ของครูด้วย และครูอาจจะใช้เทคนิควิธีของการจัดการความรู้เนี่ยไปจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนด้วย
ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ เพื่อนครูด้วยกันถึงวิธีการจัดการเรียนรู้นะที่เด็กสนใจนะครับเราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ทั้งองค์ความรู้ได้ทั้งการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะบางครั้งเนี่ยพวกผมขาดสารเคมีขาดอุปกรณ์ผมก็วิ่งไปยืมโรงเรียนพี่โรงเรียนที่ที่เป็นเครือข่ายด้วยกันแล้วก็ไปศึกษาดูงานไปอะไรด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกัน
LLEN เนี่ยช่วยให้ครูเนี่ยมองเห็นลู่ทางในการที่จะจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ให้มันสนุกขึ้น เดือนแรกเนี่ยเขาจะเก็บรวบรวมปัญหาที่โรงเรียนต่างๆ หรือครูเนี่ยได้พบมาทั้งหมดเลยนะครับ ปรากฏว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็มีปัญหาคล้ายๆกันคือเด็กไม่ชอบเรียนวิทยาศาสตร์ พอเราเสนอปัญหาขึ้นไปว่าเรามีปัญหาแบบนี้ LLEN ก็จะหาวิธีการต่างๆเนี่ยมามา ให้คุณครูได้เรียนรู้ปกติเราจะนัดเจอกันวันเสาร์ครับทุกเดือนครูเนี่ยก็จะตื่นเต้นว่าเสาร์เนี่ยเราจะเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนกับสมาชิก LLEN พอแลกเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็เอามาทดลองในห้องอีกได้ความรู้ใหม่ๆมาเราได้รู้แหล่งเรียนรู้อีกเยอะแยะเลย เพราะว่าโครงการ LLEN เขาจะมีการนำเสนอว่าตรงไหนบ้างเป็นสื่อที่ใช้สำหรับวิทยาศาสตร์ได้เมื่อก่อนเนี่ยปัญหาที่เราเจอคือครูวิทยาศาสตร์จะบอกว่าขาดอุปกรณ์แต่พอเราเข้าโครงการ LLEN นะครับปรากฏว่าอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยเราสามารถหยิบมาเป็นสื่อได้ทั้งหมดเลยครับ
เช่นเรื่องการออสโมซิสจากที่เราเคยใช้ไข่ทำการทดลองเราอาจจะเปลี่ยนเป็น ใช้ถุงนะคะเปลี่ยนรูปแบบการ สอนเด็กอะค่ะหมายถึงว่าเอาเทคนิคใหม่ๆมาเพิ่มเด็กเขาจะให้ความสนใจมากขึ้น
วิธีการตั้งคำถามสำหรับกระตุ้นให้เด็กคิดเนี่ย เป็นวิธีการหนึ่งที่ผมได้มาจาก LLEN เมื่อก่อนนี้เราตั้งคำถามเฉพาะตามตามแผนที่เราเขียนไว้แต่รูปแบบการตั้งคำถามของผมตอนนี้มันเปลี่ยนไปคือผมจะสังเกตบริบทชุมชนก่อนว่ามันเป็นไงบ้างเข้ากับเนื้อหายังไงบ้างแล้วเราก็มาตั้งคำถามตรงนี้กระตุ้นเด็กให้เด็กเขาเอาความรู้รอบๆตัวเนี่ยมาคิด มาเรียนซึ่งเขาจะจะสนใจเรียนมากกว่าที่จะบังคับให้เขาเรียนในหนังสือตอนนี้ ตำรานี่เป็นแค่คู่มือการค้นคว้าครับเด็กเขาจะเรียนจากปัญหาที่เขาอยากรู้ ที่เรา บูรณาการเอาเนื้อหาเข้าไปแล้วครับ
ทำให้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นมันมันเหมือนกับว่าวงวงการวิทยาศาสตร์นะคือเรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรากระตุ้นตัวเองอ่ะคือเราโรงเรียนใหญ่เราก็ไปดูว่าโอ้โรงเรียนเล็กเขาพัฒนามาถึงขั้นนี้แล้วนะเราจะอยู่นิ่งเฉยเนี่ยไม่ได้เราต้องพัฒนาตัวเราเองด้วยในขณะเดียวกันเราก็ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือโรงเรียนที่ที่เขามีความขาดบางอย่างอาจจะขาดวัสดุอุปกรณ์ขาดสื่อการสอนเราเป็นโรงเรียนใหญ่กว่าเราก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือกันแล้วก็ LLEN เนี่ยทำให้เหมือนเครือข่ายครูวิทยาศาสตร์เราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็คาดว่าวิทยาศาสตร์ในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมันเริ่มพัฒนามากขึ้นนะคะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ในเรื่องกาวจากเศษโฟมค่ะ
เราจะนำโฟมมาทดลองกับสารละลาย มาทดลองกับตัวทำละลาย เพื่อทดลองว่าตัวทำละลายชนิดใดที่ทำปฏิกิริยากับโฟมและทำให้เกิดกาว ผลการทดลองคือทินเนอร์กับน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ค่ะ ที่ทำให้เกิดเนื้อกาว
หลังจากครูที่ได้เข้าร่วมโครงการ LLEN ได้นำแนวคิดและเทคนิคการสอนที่ได้แลกเปลี่ยนจากครูในเครือข่ายมาสอนกับเด็กนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนจากโรงเรียนขนาดกลางและขนาดเล็กของจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งผลปรากฏว่าทำให้เด็กเข้าถึงวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น และเด็กนักเรียนหลายคนมีทัศนคติต่อวิชาวิทยาศาสตร์เปลี่ยนไป จากที่เคยคิดว่าการเรียนวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องยากและไกลตัว กลับกลายเป็นสิ่งที่สามารถทำให้พวกเขามองเห็นโอกาสและลู่ทางในการเรียนและประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต โดยดูจากจำนวนเด็กนักเรียนหลายคนสนใจเรียนต่อในสายที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์มากขึ้น รวมทั้งผลงานนักเรียนที่ออกมาในรูปของโครงงานวิทยาศาสตร์ก็มีจำนวนมากขึ้นตาม
ในระยะแรกเนี่ยเด็กจะเรียนสายสามัญเนี่ยน้อยมากประมาณสักไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับในแต่ละปีนะคือเด็กของที่โรงเรียนบ้านทรงธรรมเนี่ยนะครับซึ่งมีปริมาณประมาณ ห้าสิบ คนต่อรุ่นนะฮะโดยประมาณโดยเฉลี่ยก็จะมีไปเรียนสักประมาณ ห้า คนณ ปัจจุบันนี้นะฮะหลังจากที่เด็กได้สัมผัสกับการจัดการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะจากโครงการ LLEN เด็กได้เปลี่ยนแนวความคิดนะครับตอนนี้สมัครเรียนทางด้านของม สี่ ม ห้า ม หก เนี่ยไม่ไม่น้อยกว่า สิบ คนแล้วครับนะขึ้นเป็นเท่าตัวนะส่วนทางด้านการศึกษาต่อทางด้านอาชีวะเบนจากการเรียนทางด้านบัญชีด้านบริหารธุรกิจนะฮะมาเป็นทางด้านสายอิเล็กทรอนิกส์สายไฟฟ้าสายก่อสร้างและสายพวกช่างเชื่อมช่างอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะขึ้นนะ
เท่าที่สังเกตผลโอเน็ต ของ ปีที่ผ่านมานะครับเทียบกันเนี่ยปรากฏว่าผลโอเน็ตของของกลุ่มสาระวิทย์เนี่ยมันมันขึ้นค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ที่ผ่านมานี่ที่สอบเนี่ยเด็กมีความสุขกับการสอบโอเน็ตมากขึ้น ในในทุกวิชาครับ
โครงการ LLEN ช่วยทำให้ครูเนี่ยกล้าพัฒนาตัวเอง แล้วก็เด็กก็กล้าพัฒนาตัวเองเพราะเราเอาตรงนี้มาพัฒนาเด็กแล้วเราก็เล่าสู่ให้เด็กฟังว่าครูเนี่ยได้ไปเข้าร่วมโครงการตรงนี้มา แล้วก็มีเวทีให้นักเรียนเนี่ยเข้าร่วมโครงการตรงนี้เด็กเขากล้าที่จะพัฒนากล้าคิดสิ่งใหม่ๆ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเนี่ยคณะวิทย์นี่เกือบปิดตัวไปเลยนะคะเมื่อสักปีสองปีที่แล้วคือนักเรียนไปเรียนน้อยมากเลยตอนนี้เหมือนเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นโดยเด็กจากเราก็ไปเรียนเพิ่มขึ้น
โครงการนี้ถือเป็นบันไดก้าวแรกและเป็นตัวกระตุ้นผลักดันให้ครูวิทยาศาสตร์เกิดการพัฒนาวิธีการเรียนการสอนแนวใหม่ และทำให้เด็กนักเรียนมีทัศนคติที่ดี รวมทั้งหันมาสนใจต่อวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น ที่สำคัญคือแก้ปัญหาการไม่เรียนต่อของเด็ก โดยเฉพาะเด็กนักเรียนโรงเรียนขนาดกลางและขนาดเล็ก ส่วนภาพใหญ่ในอนาคตนั่นคือ โครงการนี้จะช่วยพัฒนาและสร้างบุคลากรในสายวิทยาศาสตร์ให้เพิ่มขึ้น เป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติต่อไปในอนาคต
ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่เห็นที่กำแพงเพชรคือการเปลี่ยนแปลงตัวครูที่สอนวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญที่สุดคือครูวิทยาศาสตร์ได้รวมตัวเป็นเครือข่าย และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านวิชาชีพ รวมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ
ถือเป็นอีกกรณีศึกษาหนึ่งของการแก้ปัญหาการศึกษาในท้องถิ่นด้วยกลไก และองค์กรภายในท้องถิ่นเองเป็นตัวขับเคลื่อน โดยมีมหาวิทยาลัยเป็นแกนกลาง ในการสนับสนุนและส่งเสริมในด้านต่างๆ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ฝ่ายที่จะได้ประโยชน์มากที่สุด คือตัวเด็กนักเรียนและท้องถิ่นนั่นเอง